สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็มาพบกับนะครับ แฟนเพจนะครับสมพร Channel อีกแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับมานะครับมาแล้วนะครับ ทะเบียนรถบิ๊กตู่หรือท่านนายกของเรานั่นเองนะครับ ที่ เดินพื้นที่นะครับไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมเปิดโครงการปลูกป่านะครับ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 นะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่านะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมคณะร่วมเปิดพิธีนะครับเปิดโครงการนะครับปลูกป่าและป้องกันไฟป่าณ พื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองนะครับน้ำพุเจ็ดสีอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่ามกลางนะครับมาตรการคุมเข้มเส้นทางเข้าออกนะครับให้เฉพาะเจ้าหน้าที่บุคคลที่จัดเตรียมมาเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้นะครับนายกยังระบุว่าโครงการนี้นะครับ เกิดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูนะครับป่าไม้กลับ มาให้อุดมสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ ทั้งนี้นะครับ โครงการปลูกป่านะครับ และป้องกันไฟป่ามีเป้าหมายปลูกป่าทั่วประเทศนะครับ ไปต่ำกว่า 2.6 ล้านไร่นะครับดำเนินการทั้งหมด 3 ระยะนะครับ โดยระยะที่1นะครับเป็นระยะเร่งด่วนนะครับ และก็นะครับเป็นระยะเร่งด่วนนะครับ และ ก็นะครับสังเกตนะครับว่า ถ้าท่านนายกไปที่ไหนนะครับ ประชาชนหรือว่าคอหวยนะครับจะ จ้องมองที่เลขทะเบียนนายกนะครับ วันนี้แอดก็นำมาฝากนะครับทำให้ประชาชนไม่พลาดนะครับ ที่จะดูนะครับเลข รัฐมนตรีที่นั่งลงพื้นที่นะครับ ก็เป็นหมายเลขนะครับ5676นะครับ5676นะครับ